สิบหก
ถ้างั้น คึกคึกคึกแบบนี้ก็ไม่เลวนะ
เลิกยิ้มโง่ๆเสียที แล้วฉันก็ไม่นอนกับเธอหรอกนะ ฉันจะไปดาดฟ้า ถ้ามืดแล้วก็อย่ามารบกวนฉัน
ฉันไม่ได้นึกภาพนายนอนกับฉันซะหน่อย ฉันไม่ไปไหนดึกๆดื่นๆหรอกจ้ะ
เหนียนเหนียน ข้าว่าเจ้าควรออกไป
เอ๊ะ ทำไมล่ะ
นี่ก็มืดแล้ว ควรไปขุดหลุมศพเสียหน่อย
เอ๊ะ
สุสาน
ถึงแล้ว ที่นี่เหรอ เออ ตอนเที่ยงคืนมืดจะมีผีเหรอ อันนี้ใช่ไหม เขียนว่าอะไรนะ
หลุมศพลี่สิวหัว
หลุมศพเรียกเสียหัว
อยู่นี่เองเหรอ ไม่นึกเลยว่าจะมีชื่อแปลกๆอย่างนี้ นอนอยู่ตรงนี้มาเป็นพันปีเลยเหรอเนี่ย
หนึ่งพันปี นานขนาดนั้นร่างกายคงกลายเป็นฝุ่นไปหมดแล้วแหละ เลิกขุดแล้วกลับกันเถอะ
ตอนที่สิบเจ็ด บริเวณนี้จะถูกเรียกว่าถ้ำหลังจีเมื่อพันปีก่อนที่นี่เป็นที่เก็บสมบัติถึงแม้ปัจจุบันจะสภาพอย่างที่เห็น กลายเป็นสถานที่สำหรับฝังศพแก่เหล่ามันตรัยชน
มันไตรชน มันหมายความว่าไงอ่ะ
ผู้ที่มีชีวิตแล้วต้องตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า และไม่มีทางหลีกหนีความตายพ้น ครับ องค์หญิงน้อยได้เวลาทำงานแล้ว
แล้วจะปล่อยหลุมนี้ไว้แบบนี้เหรอ
ฉันก็อยากทำต่อนะ แต่ว่าฉันแพ้ฝุ่นน่ะสิ เดี๋ยวจะโดนเอาจะไม่โอเคน่ะ แล้ว
แต่คุณ
เอ่อ ข้าไม่มีกายเนื้อ ทำได้แค่สัมผัสโกของตัวเองเท่านั้นขอรับ
แล้วคุณล่ะ จะช่วยได้ไหม เอาล่ะ ยังหวังสุดท้ายอยู่ เขาต้องมาช่วยแน่
จะนอน
ก็ได้ ฉันจะขุดเองก็ได้ แต่ไม่เป็นไรหรอก พวกผู้ชายเหรอนี่ก็เหมือนกันหมดเลย